เปิดปัญหานี้พร้อมติบัดนี้
แม่นเราบันทึกเทื่อละข้อเลยอะ ที่เขาเอาคือหยังเรียนนี่ มันยังบันทึกง่าย
คำถามนี้ยังไม่สมบูรณ์ครับ ถ้าหากคุณสามารถระบุคำตอบหรือรายการให้เลือกได้ ผมจะสามารถช่วยตอบคำถามได้อย่างแม่นยำยิ่งขึ้น ยิ่งขึ้น ข้อที่ไม่ใช่อุปกรณ์วัดละเอียด ได้แก่ 1. ไม้บรรทัด แม้ว่าไม้บรรทัดจะสามารถวัดความยาวได้
ไม่หลอย
แต่ไม่ถือว่าเป็นอุปกรณ์วัดละเอียด
หมายถึงไหม
เนื่องจากความแม่นยำไม่สูงพอเมื่อเทียบกับอุปกรณ์วัดละเอียดอื่นๆ
แล้วมันก็สิอยู่มุมล่างจอฝั่งนั้นน่ะเพื่อน มีคำว่าบันทึกอะของเรา
เช่นไมโครมิเตอร์หรือเวอร์เนียร์คาลิเปอร์
นี่ไหมอยู่หม้องจั่งซี้ไหม อยู่ล่างของไอ้ขาวขาวนี่ไหม
ใส่
เลื่อนขึ้นไปดู
มั่วไหม
กูมั่วแล้วกูมั่วแล้วถามบักร้อนไหมถามบักร้อนไหม มันกดเทิงๆก่อนเด้ครับมันดึงลงมาข้างล่าง มุมมองเหรอ
บัก <laughs> บักห่านี่จำมึง
ได้ไหม มันหนีเบิ่งกูจำได้อยู่ อะไรคิง
ปีนเลยจำนี่ก็จำบ่ได้บักหูฉี่
อะไรจ้า
ก้านสูบที่ใช้กับเครื่องยนต์แก๊สโซลีนมักทำมาจากโลหะประเภทเหล็กหล่อ cast iron หรืออลูมิเนียมอลลอย aluminum alloy ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับการออกแบบและความต้องการด้านประสิทธิภาพของเครื่องยนต์ 1. เหล็กหล่อ cast iron
เลยลืมเลย
มีความแข็งแรงและทนทานสูง
ตั๋วเสือ
ขี้เอ้
เหมาะสำหรับเครื่องยนต์ที่ต้องการ
ยส่ำนี้จำบ่ได้
ตั๋วมึงสิออกหีนี่ดิ
ความทนทานต่อแรงกระแทกและการสึกหรอ แต่มีน้ำหนักมากกว่าอลูมิเนียม 2. อลูมิเนียมอลลอยมีน้ำหนักเบา ช่วยลดน้ำหนักรวมของเครื่องยนต์ และช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงาน แต่ความแข็งแรงจะน้อยกว่าเหล็กหล่อ ทั้งนี้การเลือกใช้โลหะประเภทใดขึ้นอยู่กับข้อกำหนดทางวิศวกรรม
ได้บางต้อง
และความต้องการเฉพาะของเครื่องยนต์นั้นๆครับ
เลอเลยเออเลย อินเดียเลย ดูก่อน
วงจรลูกลอย ทำหน้าที่ตรวจจับระดับของเหลวในถังหรือภาชนะ เพื่อควบคุมการเปิดหรือปิดเครื่องจักรหรืออุปกรณ์ที่เกี่ยวข้อง โดยทั่วไปแล้วจะใช้ในระบบการควบคุมระดับน้ำในถังเก็บน้ำหรือในระบบปั๊มน้ำ
ปิดก่อน บัตร อัดวิดีโอ
หลักการทำงาน การตรวจจับระดับน้ำ ลูกลอยเป็นอุปกรณ์ที่ลอยอยู่บนผิวน้ำ เมื่อระดับน้ำเพิ่มขึ้นหรือลดลง ลูกลอยจะเคลื่อนที่ตามระดับน้ำ การส่งสัญญาณ การเคลื่อนที่ของลูกลอยจะไปกระตุ้นสวิตช์ที่อยู่ภายในวงจร ซึ่งสวิตช์นี้จะทำหน้าที่เปิดหรือปิดวงจรไฟฟ้า การควบคุมอุปกรณ์ เมื่อวงจรไฟฟ้าถูกเปิดหรือปิด จะส่งสัญญาณไปยังอุปกรณ์ควบคุมเช่นปั๊มน้ำ เพื่อทำการเปิดหรือปิดการทำงานของอุปกรณ์นั่นเอง ตัวอย่างเช่น ในระบบควบคุมปั๊มน้ำ ถ้าระดับน้ำในถังต่ำเกินไป ลูกลอยจะส่งสัญญาณให้ปั๊มน้ำทำงานเพื่อเติมน้ำเข้าถัง และเมื่อระดับน้ำถึงระดับที่ต้องการลูกลอยจะส่งสัญญาณให้ปั๊มน้ำหยุดทำงาน การใช้งานทั่วไป ควบคุมการเติมน้ำในถังเก็บน้ำ ควบคุมการระบายน้ำออกจากถังเมื่อระดับน้ำสูงเกินไป ใช้ในระบบบำบัดน้ำเสีย ระบบอุตสาหกรรม และระบบชลประทานวงจร ลูกลอยมีความสำคัญอย่างยิ่งในการควบคุมระดับของเหลว เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการล้นหรือการแห้งขอดของถัง ซึ่งจะช่วยลดความเสียหาย และเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานอุปกรณ์ต่างๆ การเลือกใช้ฟิวส์มีความสำคัญในการป้องกันวงจรไฟฟ้าจากความเสียหายที่เกิดจากการใช้แก๊สเกิน นี่คือข้อที่กล่าวถูกต้องในการเลือกใช้ฟิวส์
ฮะ
1. เลือกฟิวส์ตามขนาดแกสที่เหมาะสม
บ่รู้ว่ะ กูว่า
ฟิวส์ควรมี
สมอง
น่าสิอัน
ขนาดกระแสที่เหมาะสมกับวงจรที่จะป้องกัน
แรกว่ะ นี่แหมอันที่สองนี่แหม
โดยฟิวส์ควรขาด เมื่อมีกระแสไหลผ่านที่สูงกว่ากระแสปกติของวงจร
มึงว่าอันใด
เพื่อป้องกันไม่ให้วงจรได้รับความเสียหาย
โอ้ยนี่บ่แม่นดอกเหี้ย
2. พิจารณาชนิดของฟิวส์
เดี๋ยวเสียงดึง
มีฟิวส์หลายชนิด
อันที่สองบ่ขวัญ
เช่นฟิวส์ช้า slow blow fuse และฟิวส์เร็ว
ถ้าผลัด กันลงมาดูอันที่สาม
fast blow fuse ฟิวส์ช้าเหมาะสำหรับวงจรที่มีการกระชากของกระแสขณะเปิดเครื่อง
อ๋อ มึงเขียนไปนี่
ส่วนฟิวส์เร็วเหมาะสำหรับวงจรที่ต้องการป้องกันกระแสเกินอย่างรวดเร็ว
กูกำลังเฮ็ดอยู่แหม กูกำลังอัดอยู่
มึงบ่บอก
บ่กูให้มันบอกให้
3. เลือกฟิวส์ตามแรงดันไฟฟ้า
บักร้อนบอกกู
ฟิวส์ควรมีแรงดันที่สูงกว่าหรือเท่ากับแรงดันไฟฟ้าที่ใช้งานในวงจร เพื่อให้แน่ใจว่าฟิวส์สามารถตัดกระแสได้อย่างปลอดภัยเมื่อเกิดการวงจร 4. ตรวจสอบค่ากระแสสูงสุดที่ฟิวส์ ฟิวส์สามารถตัดได้ ฟิวส์ควรมีค่ากระแสสูงสุดที่สามารถตัดได้ เพื่อให้แน่ใจว่าสามารถป้องกันวงจรจากการเกิดกระแสเกินหรือการลัดวงจรที่อาจทำให้เกิดความเสียหายได้ การเลือกฟิวส์ที่ไม่เหมาะสมอาจทำให้วงจรไฟฟ้าไม่ได้รับการป้องกันที่ดี หรือเกิดความเสียหายต่ออุปกรณ์และวงจรไฟฟ้าได้
แม่งคิงคือยาวแท้แต่ละข้อ
การต่อวงจรปลั๊กในบ้านพักอาศัยทั่วไป มักใช้การต่อวงจรแบบขนาน parallel circuit นี่คือวิธีที่นิยมใช้ เพราะจะทำให้ทุกปลั๊กไฟในวงจรได้รับแรงดันไฟฟ้าเท่ากัน ซึ่งจะเป็นแรงดันไฟฟ้าที่มาจากแหล่งจ่าย เช่นกองไฟฟ้าเวิร์กในประเทศไทย
กูก็มัน
ลักษณะของการต่อวงจรขนาน 1. สายไฟที่ใช้ต่อ สายไฟหลัก สายเฟส และสายนิวทรัลจะถูกต่อขนานกันไปยังปลั๊กแต่ละตัว โดยต่อเข้ากับเข้าของปลั๊กในลักษณะเดียวกันทุกตัว
อิหยังจ้า อัดเลย
2. ประโยชน์ หากมีการเสียบเครื่องใช้ไฟฟ้าหลายตัวที่ปลั๊กต่างๆ แรงดันไฟฟ้าจะไม่ลดลง
ใช่ล่ะมองทีมไม่ใช่ล่ะ
ทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าทำงานได้ตามปกติ
เดี๋ยวรอมันสุกก่อนจั่งสิมีหม้องจิ้ม
3. ความปลอดภัย มักมีการติดตั้งเบรกเกอร์หรือตัวตัดวงจร
ทิมไหม
ที่สามารถตัด
บ่เอา
หม้องทิ่มหม้องทิ่ม
ไฟเมื่อมีกระแสไฟฟ้าเกินหรือไฟฟ้าลัดวงจร การต่อวงจรแบบขนานทำให้มั่นใจได้ว่า หากเกิดปัญหากับปลั๊กใดปลั๊กหนึ่ง ปลั๊กอื่นๆจะยังทำงานได้ตามปกติ
เอ้า มันถิ่มเดะจ้า
จึงเป็นวิธีที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพในการต่อวงจรปลั๊กในบ้านพักอาศัย
เอ้า มึงเบิ่งติล่ะ แหม
แม่เอาเงิน
เมื่อใช้หัวเผา glow plug ในการจุดระเบิด การเผาไหม้จะเกิดขึ้นในเครื่องยนต์ดีเซล ที่มีการจุดระเบิดด้วยการอัด compression ignition ไม่ใช่การจุดระเบิดโดยหัวเทียนเหมือนในเครื่องยนต์เบนซิน
ห่ามึง
คิดกับ
spark ignition หากพิจารณาเครื่องยนต์ทั้งสองประเภทที่ทำงานในรอบการทำงานเท่ากัน แม่นเครื่องยนต์ดีเซล diesel engine มีการจุดระเบิดด้วยการอัด compression ignition และใช้หัวเผาในการช่วยให้การจุดระเบิดในสภาวะที่เครื่องยนต์เย็น หรือรอบเดินเบากำลังที่ได้จากเครื่องยนต์ดีเซล มักจะสูงกว่าเมื่อเทียบกับเครื่องยนต์เบนซินในขนาดเดียวกัน เนื่องจากเครื่องยนต์ดีเซลมีการอัดตัวสูงกว่า ซึ่งแก๊สไฟซึ่งทำให้เกิดแรงดันในการเผาไหม้มากกว่า 2 เครื่องยนต์เบนซิน เอนซิน มีการจุดระเบิดด้วยหัวเทียน Spark Ignition และการอัดตัวต่ำกว่าเครื่องยนต์ดีเซล กำลังที่ได้จากเครื่องยนต์เบนซินจะน้อยกว่าเมื่อเทียบกับเครื่องยนต์ดีเซลในขณะเดียวกัน ดังนั้นเครื่องยนต์ดีเซลที่ใช้หัวเผาจะให้กำลังมากกว่าเครื่องยนต์เบนซินในการทำงานที่รอบการทำงานเท่ากัน ไดโอดในอัลเทอร์เนเตอร์ทำหน้าที่เป็นส่วนหนึ่งของวงจรแผงกระแสไฟฟ้า โดยไดโอดจะทำหน้าที่แปลงกระแสไฟฟ้าสลับ AC ที่สร้างขึ้นจากอัลเทอร์เนเตอร์ให้เป็นกระแสไฟฟ้าตรง DC ซึ่งสามารถใช้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในรถยนต์ได้ นอกจากนี้ไดโอดยังทำหน้าที่ป้องกันไม่ให้กระแสไฟฟ้าตรงไหลย้อนกลับเข้าสู่อัลเทอร์เนเตอร์อีกด้วย ซึ่งเป็นการป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นกับวงจรไฟฟ้าในรถยนต์
อืมกูรู้แล้ว รู้จักแล้ว เก่ง อยากรู้คือหนี
จัง
ปลอกสูบที่ระบายความร้อนได้ดีจะขึ้นอยู่กับวัสดุและการออกแบบที่ใช้
อ่านอย่างเดียวเลย
โดยทั่วไปมี 2 ประเภทหลักคือ 1. ปลอกสูบอลูมิเนียม Aluminum Cylinder อลูมิเนียมเป็นวัสดุที่มีความสามารถในการนำความร้อนได้ดี ทำให้ระบายความร้อนได้รวดเร็ว น้ำหนักเบา ช่วยลดน้ำหนักของเครื่องยนต์โดยรวม ทนทานต่อการสึกหรอ 2. ปลอกสูบเหล็กหล่อ เหล็กหล่อมีความทนทานสูงและมีคุณสมบัติในการทนการสึกหรอได้ดี การนำความร้อนจะน้อยกว่าอลูมิเนียม ทำให้ระบายความร้อนได้ช้ากว่า แต่มีความทนทานในระยะยาว ในแง่ของการระบายความร้อนที่มีประสิทธิภาพ ปลอกสูบที่ทำจากอลูมิเนียมจะดีกว่า เนื่องจากวัสดุนี้นำความร้อนได้ดีกว่าเหล็กหล่อ
คิง ถ้าคลิปมันจบแล้วปิดหม้องใดวะ ถ้าคลิปมันจบแล้วปิดหม้องใดก็รึเพื่อน
การปรับ OOADJ บนมัลติมิเตอร์ หรือที่เรียกว่าการปรับการชดเชย มีความสำคัญเพื่อให้การวัดความต้านทานของอุปกรณ์มีความแม่นยำมากขึ้น
ฟิว ถ้าคลิปมันจบแล้วปิดหม้องใด
การปรับนี้จะช่วยชดเชยผลกระทบจากความต้านทานของสายวัดและส่วนประกอบอื่นๆ
ฮะ อ่านแล้วนี่ ฮอดข้อ10แล้ว
แล้วไป
ในวงจรของมัลติมิเตอร์เอง
เออนี่ข้อ10 นี่กำลังอ่านอยู่
เมื่อใช้มัลติมิเตอร์เพื่อวัดความต้านทาน การปรับ OOADJ จะช่วยให้มัลติมิเตอร์วัดความต้านทานของอุปกรณ์ได้อย่างแม่นยำ โดยการกำจัดความผิดพลาดที่เกิดจากความต้านทานของสายวัด
สวัสดีครับคือสำหรับรับบอกคือวิธีใส่ทางนี้
และการเชื่อมต่อที่อาจมีอยู่ การทำการปรับนี้มักจะทำก่อนการวัดความต้านทาน
แม่น วิธีใส่
เพื่อให้มัลติมิเตอร์สามารถให้ค่าที่ใกล้เคียงกับความต้านทานที่แท้จริงของอุปกรณ์ที่
ทางนี้จะเงียบ ถ้าบอกเข้าไปแต่มันเป็นจั่งใดแหน่
ว่านี่มันคำถามที่หนึ่งถามพอมันตอบคำถามเข้ามามันสิว่าเป็น
กำลังวัดได้มากที่สุด
อ่ะ
มันก็สุดแล้วเพื่อน